ฝันเห็นแมงมุมตัวใหญ่เยอะมาก ทำนายฝันว่า ช่วงนี้ไม่มีอะไรมาก ชีวิตมีความสุข ราบรื่น แต่ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าเห็นแมงมุมตัวใหญ่เยอะมาก ทำนายฝันว่า ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากนะชีวิตมีความสุขราบรื่น แต่ก็ให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกับคนในบ้าน การทำตัวห่างเหินของเพื่อนหรือคนที่สนิท ดูดวงด้านความรัก คนโสดที่เลิกรากับแฟนไปแล้วมีโอกาสได้กลับมาคืนดี แต่ก็คงให้เวลาสักหน่อย คนมีคู่ต้องหาที่เปลี่ยนบรรยากาศ เรื่องในบ้านผ่อนคลายควรเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนหย่อนใจ จะทำให้ความเครียด และเรื่องที่ทะเลาะกันน้อยลง ดูดวงด้านการงานการเงิน การงานช่วงนี้อาจจะมีเรื่องติดขัด โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสาร อาจทำให้เกิดการขัดแย้ง หรือเห็นไม่ตรงกัน คนทำธุรกิจ อิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เลขนำโชค 2 3 5 8 4 7 7 3 7 7 6 0 7 เพื่อนๆเคยฝันเห็นแมงมุมหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแมงมุมแบบไหน ลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ